สวัสดีค่ะแซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ก้อยดักแด้ว่าซ่าพี่น้องจ๋า ดักแด้เพื่อนบ้านมันเอามาฝากเนาะจ้ะพี่น้องก็เลยเอามาก้อยสู่พ่อแม่พี่น้องกินมามาพี่น้องจ๋ามากินนำกันแซ่บๆเนาะจ้ะยายนางบ่ได้กินกับข้าวเด้อจ้ะพี่น้องกินกับผักเนาะจ้ะ กินกับผักซื่อๆว่าซั่น ก็มีใบโหระพาผักหูเสือแล้วก็ อ่ามะระพี่น้องแตงกวาแล้วก็มีบักถั่วฝักยาวนำพี่น้องจ๋ามามามากินนำกันพี่น้อง มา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  อันดับแรกกับ ตัก ดักแด้ก่อนเนาะพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้พี่น้องจ๋าโอ้ย อืม อืม มันตัวใหญ่เกินไปเนาะพี่น้องแล้วก็มันมันแห้งเนาะจ้ะ แต่ว่าจะถามว่ารสชาติแซ่บคือดักแด้ที่พ่อแม่เราเลี้ยงสมัยก่อนบ่บ่ค่ะ มันเพิ่นตัวใหญ่แล้วก็มันเกินไปอันอันนั้นมันแซ่บเพิ่นเลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า สมัยก่อนนี่ปู่ย่าตายายเพิ่น หรือว่าผู้เฒ่าเพิ่น สาวดักแด้อยู่ใน ไฟน่ะเนาะจ้ะพี่น้องก็ไป ด้วยความอยากกินก็ไปหยิบกินอยู่ในหม้อ โดนตีเนาะพี่น้องจ้ะเพราะว่ามันแสบเนาะจ้ะ สมัยก่อนยายนางบ่ฮู้ว่า ผ้าไหมนี่ราคาแพง แล้วก็มีค่าปานนี้เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่งสิฮู้ โอ้โห คนบ้านเฮาสมัยก่อนก็นุ่งผ้าถุงไหมนำบ้านนั่นเนาะพี่น้องเป็นเรื่องปกติธรรมดา ผู้ชายก็นุ่งสโลงไหมเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าทุกมื้อนี่ ไหมแท้ๆไหมล้วนๆอื้อหือราคาเป็นพันสองพันพี่น้องเนาะ แต่ก็หายาก มันสิเป็นไหมประยุกต์ไปแล้วเนาะพี่น้อง ผ้าไหมที่เฮาใส่ก็มาจากใยดักแด้นี่แหละจ้ะพี่น้องจ๋า ผู้ลางคนเพิ่นอาจสิบ่ฮู้เนาะจ้ะ โหระพานี่ก็ปลูกเองใบหูเสือก็ปลูกเองพี่น้อง เออแต่ว่าทุกมื้อนี่บ่มีผู้เลี้ยงอะเนาะพี่น้องจ๋าม่อนไหมนี่ ในหมู่บ้านนี่นางก็บ่มีเลย ใส่เสื้อผ้าสำเร็จรูปเบิดอะเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆที่แวะเข้ามาให้กำลังใจก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮงโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะพี่น้องจ้ากับฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้เด้อจ้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ